สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นวันที่หก วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบเก้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ อาคารใหม่สวนอัมพรเป็นวันที่หก ซึ่งในวันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์จำนวน ห้า คน มีผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาทั้งในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรี เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรรวมจำนวน สี่พันแปดร้อยแปดสิบ คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้รับการจัดอันดับให้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏอันดับหนึ่งของประเทศในระดับสากล สี่ ปีติดต่อกัน มุ่งมั่นเป็นศูนย์กลางของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และแหล่งการเรียนรู้ วิจัย สร้างองค์ความรู้ นวัตกรรม ผลิตผลงานวิชาการ และงานสร้างสรรค์ที่มีคุณภาพ เผยแพร่ในระดับนานาชาติ เป็นมหาวิทยาลัยแม่แบบที่ดีของสังคม